สวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed ความกตัญญูเป็นหลักธรรมที่พระพุทธ ศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีก่อให้เกิดความเมตตาเอื้ออาทรกันในสังคม ซึ่งเป็นที่ปรารถนาต้องการในทุกชุมชนทุกองค์กรและทุกสังคมทุกยุคทุกสมัย คนที่มีคุณสมบัติของความกตัญญูจะผลักดันนำความเจริญรุ่งเรืองมาให้กับครอบครัวและทุกสถานที่ที่เขาไปย่อมมีความสุข ความกตัญญูเป็นคุณสมบัติและสัญลักษณ์ของคนดี เป็นบุคคลย่อมประสบความสำเร็จก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง เป็นหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของสัตบุรุษ ในสังคมชาวพุทธ คนที่มีความกตัญญูกตเวทีย่อม เป็นผู้ควรค่าแก่ความรักมีเกียรติมีศักดิ์ศรี และได้รับการยกย่องจากผู้คนในสังคม คนไทยยกย่องสรรเสริญผู้ที่มีความกตัญญู และตำหนิผู้ที่ไม่รู้จักบุญคุณคน คนที่ไม่กตัญญูไม่รู้จักบุญคุณคนอื่นทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต และไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมไม่มีศิลปะในการดำเนินชีวิต จิตใจ ขาดน้ำหล่อเลี้ยง หยาบกระด้าง ไม่รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา ขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ไม่มีความเมตตาต่อผู้อื่น ความกตัญญูตามแนวพุทธศาสนา ความกตัญญูรู้คุณเป็น เครื่องหมายของคนดี ที่สอนให้บุคคลรู้คุณของคนอื่น และต้องตอบแทนคุณแก่บุคคลที่สร้างประโยชน์ให้แก่เราอย่างมากมาย ไม่ใช่ว่าจะตอบแทนกันแล้วก็จะหายกัน แต่ยังหมายถึงรำลึกถึงพระคุณที่เคยได้รับอุปการะแก่เราด้วยความเคารพยิ่ง สิ่งที่ควรกตัญญูมีดังนี้ 1 กตัญญูต่อบุคคล บุคคลที่ควรกตัญญูได้แก่ ใครก็ตามที่มีบุญคุณ ควรแก่การระลึกถึงและตอบแทนคุณ เช่น บิดามารดาครูบาอาจารย์สามีภรรยาญาติพี่น้องและคนอื่นๆที่เคยอุปการะเรา ตอนที่เรากำลังทุกข์ยาก 2. กตัญญูต่อสัตว์ เช่น สัตว์ที่มีพระคุณต่อเราที่ช่วยเหลือทำงานให้แก่เรา เราควรเลี้ยงดูเขาอย่างดี เช่น ช้างม้าวัวควาย สุนัขที่ช่วยเฝ้าบ้านเป็นต้น 3. กตัญญูต่อสิ่งของ ได้แก่สิ่งของทุกอย่างที่มีคุณต่อเรา เช่น หนังสือที่ให้ความรู้ อุปกรณ์ทำมาหากิน ไม่ควรทิ้งขว้างหรือทำลายโดยไม่เห็นคุณค่า ความกตัญญูทำได้ไม่ยาก เพียงแต่มีจิตใจที่บริสุทธิ์และจริงใจ สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้แก่ท่านเหล่านั้น ตามสมควรแก่ความสามารถและโอกาสอำนวย และที่สำคัญควรมีจิตใจที่เมตตาอารี ช่วยเหลือผู้อื่น เหมือนที่ผู้อื่นเคยช่วยเหลือเรา ผลบุญจะได้ส่งผลให้แก่เราทั้งในวันนี้และในวันหน้า ทั้งชาตินี้และชาติหน้า แต่ในการแสดงการกตัญญูนั้นต้องลงแรงกายและแรงใจ เสียสละความสุขบางอย่างของตนเอง ต้องทำด้วยความเต็มใจ ไม่กลัวต่อความยากลำบากที่ต้องเผชิญในแต่ละก้าว เหมือนต้อง แบกหินหนักไปกับตัวเรา ถ้าไม่มีความกตัญญูก็เดินไปอย่างตัวเบาสบายเหมือนแบกนุ่น ไม่เหนื่อย ไม่ต้องรับผิดชอบใดๆ ผลตอบแทนของความกตัญญูก็แตกต่างกัน กฎแห่งกรรมที่ตอบสนองก็แตกต่างกันเช่นกัน เห็นชัดๆในชาตินี้ไม่ต้องพูดถึงเวลา ไม่ต้องถึงว่าแรงกตัญญูจะส่งไปในชาติหน้าอย่างไร คนที่ทำดีย่อมได้ดีอย่างแน่นอน พุทธศาสนากล่าวว่าผู้ที่ควรปฏิบัติให้ถูกต้องตามหน้าที่มีด้วยกัน6อย่างคือทิศทั้ง6ในพุทธศาสนา ได้แก่ทิศเบื้องหน้าบิดามารดา ทิศเบื้องขวาครูบาอาจารย์ ทิศเบื้องหลังบุตรภรรยา ทิศเบื้องซ้ายมิตรสหาย ทิศเบื้องต่ำบ่าวไพร่ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา ทิศเบื้องบนได้แก่พระสมณชีพราหมณ์นักบวชทั้งหลาย ทิศทั้ง6มีความสำคัญต่อมนุษย์และเป็นที่มาของนิสัยใจคอ เป็นที่มาของความเก่งความดี เป็นที่มาของความสุขความเจริญ ทั้งชาตินี้และชาติหน้า สิ่งเหล่านี้ไม่ว่าใครก็ จะได้มาง่ายๆ ต้องขึ้นอยู่กับการปฏิบัติหน้าที่อย่างสมบูรณ์ของทิศทั้ง6ดังนี้ 1. ผู้ที่อยู่ตรงกลางปฏิบัติตัวตามหน้าที่ที่ดีประจำทิศให้ได้ครบถ้วน 2. ทิศทั้ง6ที่อยู่รอบข้างต่างปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเหมาะสมตามหน้าที่ประจำทิศของตน ผู้ที่ถูกหล่อหลอมจากทิศทั้ง6ที่ดี เกิดสำนึกในการรับผิดชอบ 1. มีความสำนึก รับผิดชอบต่อตัวเอง มีความสำนึกรับผิดชอบต่อสังคม มีความสำนึกรับผิดชอบต่อศีลธรรมและเศรษฐกิจ มีความสำนึก รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ให้ถามตัวเองว่าตัวเราและทิศทั้ง6ได้ทำหน้าที่ของตนเองสมบูรณ์แล้วหรือยัง หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นลูกคนสุดท้อง จากบรรดาพี่น้อง3คน พี่ชายคนโตเป็นเศรษฐีมีเงิน100 ล้าน แต่น่าเสียดาย เขารักแต่ครอบครัวของเขาคือลูกเมียและหลานของแท้ๆของเขาเท่านั้น ไม่มีจิตเมตตาที่จะช่วยเหลือพี่น้องเลย ยังดีหน่อยที่จ่ายเงินเดือนให้แม่พอมีพอกินผ่านไปเดือนๆไม่ได้ให้กินอย่างฟุ่มเฟือยหรือสุขสบาย ทั้งๆที่เขาสามารถทำได้แต่เขาไม่ทำ เขาบอกจ่ายแค่เงินอย่างเดียวนอกนั้นอย่าพูดถึงเรื่องความเดือดร้อนใดๆเขาไม่สนใจ และด่าว่าเสียหายหายอีก หากใครไปขอความช่วยเหลือจากเขา จนไม่มีใครกล้าพูดหรือเล่าถึงความเดือดร้อนใดๆ ซึ่งเป็นเจตนาที่ตัวเขาต้องการไม่ให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับตัวเขาเลย ต่อมา กล่าวถึงพี่สาวคนกลาง เป็นม่ายสามีตาย ตัวเองอาศัยอยู่กินกับลูกสาวและลูกเขย อีกทั้งตัวเธอเองก็ป่วยเป็นหลายโรคจึงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อาศัยลูกสาวดูแล แต่ก็มีจิตใจดี ถ้าแม่หรือน้องสาวเดือดร้อน เอ่ยปาก ขอความช่วยเหลือเธอช่วยเหลือทันทีเท่าที่ช่วยได้ โดยไม่เคยปริปากว่าใดๆทั้งสิ้น ต่างจากพี่ชายมาก ลูกชายและลูกสาวสองคนนี้นั้นนานหลายเดือนจะมาเยี่ยมแม่สักครั้งหนึ่ง ดังนั้นภาระทั้งหมดในการดูแลแม่ที่ชราและมีโรคประจำตัวมากมาย อีกทั้งป่วยติดเตียง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ การกินอยู่การจัดหาอาหารยา พาไปหาหมอตามนัด เสื้อผ้า หน้าผม เครื่องนุ่งห่ม ทุกอย่างน้องคนเล็กต้องเป็นคนดูแลจัดการให้ทั้งหมด โดยไม่มีลูกคนไหนจะถามถึงอาการป่วยไข้ของแม่เลย ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนที่เธอจะเสียสละตัวเองมาดูแลแม่ เธอทำงานบริษัทต่างชาติ เธอที่มีสาขาทั่วโลก แต่เธอลาออกมาก่อน เพื่อมาสานฝันอยากเป็นเจ้าของกิจการของตัวเอง จึงหุ้นกับเพื่อนแต่ไปไม่ได้นาน ก็ต้องปิดกิจการ จึงเป็นบทเรียนว่าอย่าทำกิจการกับใครเด็ดขาด ให้ทำกิจการด้วยตัวของเราเองคนเดียว เนื่องจากเธอก็ผันตัวเองมาเป็นนักขายอสังหาริมทรัพย์อิสระ ทำได้ไม่นานแม่มาป่วย ดังที่กล่าวมาข้างต้น พี่ชายที่มีศักยภาพในการดูแลแม่ แต่ไม่เอา บอกไม่มีใครดูแลแม่ ก็จะเอาแม่ไปทิ้งบ้านพักคนชรา นั่นหมายความว่าบีบให้น้องคนเล็กดูแลแม่ โดยที่ไม่ได้จ่ายค่าขนมให้น้องเลย ก็ให้ใช้กินกับเงินเดือนที่เขาจ่ายให้แม่ เล็กๆน้อยๆนั่น เธอต้องเสียโอกาสในการหาเงินเลี้ยงตัวเอง ซึ่งสมัยนั้น อินเทอร์เน็ตยังไม่เพิ่มยังไม่บูมเหมือนสมัยนี้ ดังนั้นเมื่อไม่กี่ปีนี้เองที่เปิดโอกาสให้คนได้สร้างเงินหารายได้ทางโลกออนไลน์ แต่เธอไม่มีโอกาสได้ทำเพราะระยะหลังแม่เขาออกโรงพยาบาลบ่อยมาก เนื่องจากอายุ 95 ปีแล้ว เป็นธรรมดาของความเสื่อมของสังขาร ก่อนแม่จะตายไม่กี่วันแม่พูดว่าลูกไม่ต้องเสียใจที่ลำบากมาดูแลแม่เป็นเวลานานหลายสิบปี เพราะหลังจากที่แม่ตายไปแล้วลูกจะรวยกว่าพี่ชายที่มีเงิน100 ล้านเสียอีก เธอหัวเราะจะเป็นไปได้ยังไงมองไม่เห็นหนทางเลย เพราะตอนนี้เธอก็แก่แล้ว เช่นการอายุ 60 กว่า แล้วไม่มีใครจะมาจ้างทำงาน คิดว่าถ้าแม่ตายก็จะขายของออนไลน์ ไม่ต้องใช้ทุนมาก แม่บอกว่าไม่ต้องทำหรอก เดี๋ยวก็รวยเอง รวยกว่าใครๆด้วย ตอบแทนความกตัญญูที่ลูกเสียสละดูแลแม่อย่างดี แม่พูดก่อนตายเพียง2 วัน หลังจากจัดการศพเรียบร้อย เธอก็เริ่มมาเขียนเรื่องกฎแห่งกรรมลงใน YouTube และเริ่มมาขายอสังหาริมทรัพย์ลงใน Facebook แต่ราคาสูงมากคนไทย ไม่มีเงินที่จะซื้อ มีแต่ต่างชาติเท่านั้นที่จะซื้อได้ เพราะราคาอสังหาริมทรัพย์แต่ละชิ้นมีมูลค่าหลายร้อยล้านบาทขึ้นไป เธอไม่จับทรัพย์ราคาถูก เพราะได้คอมมิชชั่นน้อย เธอต้องการคอมมิชชั่นมากๆเพื่อซื้อบ้านอยู่อาศัย จึงต้องจับทรัพย์ที่มีมูลค่าหลายร้อยบาทล้านบาท อยู่มาวันหนึ่งมีนักธุรกิจต่างชาติติดต่อเข้ามาใน Facebook และ Instagram ว่าต้องการซื้ออสังหาริมทรัพย์ เธอก็ไม่ได้สนใจ เธอลบข้อความออก เพราะไม่แน่ใจว่า จุดประสงค์ที่ติดต่อมาเพื่ออะไร เพราะในแต่ละวันมีผู้ชายทั่วโลกติดต่อมาแชทคุยกับเธอ พูดแต่เรื่องความรักอย่างเดียวซึ่งเธอไม่ต้องการ เธอต้องการสร้างตัวหาเงินซื้อบ้าน เนื่องจากว่าอายุ 60 กว่าแล้วเสียโอกาสในการหาเงินไป 20 ปี ตอนนี้ต้องรีบหาเงินเร็วๆ จนกระทั่งนักธุรกิจต่างชาติคนนี้ไม่ยอม ยิงแชทรัวๆเข้ามาใน Facebook และ Instagram เธอจึงสงสัยว่ามีเรื่องอะไรนักหนาผิดปกติกว่า แชททั่วๆไป ในแต่ละวันที่ยิงเข้ามา เธอเลยตอบแชทไปว่าต้องการอะไร ที่แชทมาขนาดนี้เขาบอกว่าเขาต้องการซื้ออสังหาริมทรัพย์ ที่เราลงโฆษณาใน Facebook อีกทั้งเฝ้ามองมาหลายปีแล้ว ศึกษานิสัยใจคอของเธอจาก Facebook มีแต่เรื่องการทำงานและดูซีเรียสมาก ไม่มีเรื่องชู้สาวใดๆเลย ดูเป็นคนจริงจังจริงใจตรงๆไม่เสแสร้ง เขาบอกว่าจะซื้ออสังหาริมทรัพย์มูลค่าหลายร้อยล้านบาท จำเป็นต้องศึกษานิสัยของคนเสนอขายก่อนว่าเป็นคนเช่นไรเชื่อถือได้หรือไม่ เขากลัวเจอคนหลอกลวง พอบอกว่าจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ เธอใจพองโตอยากขาย เพราะจะได้เงินที่จะซื้อบ้านได้หนึ่งหลัง เขาถามเรื่องส่วนตัวละเอียดยิบยับจนเธอสงสัย มันเกี่ยวอะไรกับการซื้อหาอสังหาริมทรัพย์ ทำไมต้องถามมากมายขนาดนี้ ไม่เห็นถามเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เลย จะซื้ออะไรก็ต้อง บอก location ของทรัพย์นั้นว่าจะขายเขาจะมาตรวจสอบเอง จากนั้นเขาก็แนะนำตัวเองว่าเขาเป็นพ่อม่ายลูกติดหนึ่งต้องการ หาผู้หญิงมาเป็นคู่ชีวิตอยู่ด้วยกันจนแก่เฒ่า และก็จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่เธอขายด้วย ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่าง คุยไปคุยมาคุยสม่ำเสมอ เขาจะเป็นฝ่ายขยันแชทโทรศัพท์มาหาตลอดเวลา คุยจนรู้จักนิสัยใจคอ และเขาก็ขอแต่งงานกับเธอ เธอบอกว่าจะแต่งได้อย่างไร เมื่อไม่รู้จักเกี่ยวกับตัวเขาเลย มีแต่เขารู้เรื่องของเธอฝ่ายเดียว ฉันก็แก่อายุ 60 กว่าแล้ว ฉันยากจนนะ ฉันมีแต่ตัวคนเดียว แต่มีความซื่อสัตย์จริงใจ มีความรับผิดชอบ ฉันไม่สวยอ้วนเตี้ย และ ก็ถ่ายรูปให้เขาดู ส่งไปให้ไอเดียวเดี๋ยวนั้นเลย ในสภาพที่เป็นจริงไม่ได้เสริมแต่งอะไรทั้งสิ้น เพื่อวัดใจว่าฉันเป็นของฉันแบบนี้จะแต่งด้วยหรือ ส่วนตัวเขา เขาก็ดูดีมาก ทั้งสูงใหญ่ เธอถามว่า เราเป็นใคร เขาเป็นใครทำงานอะไร เขาตอบว่าเขาเป็นสถาปัตยกรรมออกแบบก่อสร้าง ซื้อเที่ยวก่อสร้างไปทั่วโลก และเขาจะมาจดทะเบียนสมรสที่ประเทศไทย พร้อมกับซื้ออสังหาริมทรัพย์ รับเธอไปอยู่ที่อเมริกาด้วยกัน เขามีอาคารหนึ่งหลัง เป็นห้างสรรพสินค้าสูง 25 ชั้น มีบ้านใหญ่อีกหนึ่งหลัง ถ่ายรูปมาให้ดู มีบริษัทเขียนแบบก่อสร้างเอง และคนงานอีกหลายสิบคน เขาให้เธอรู้แค่นี้ อื่นๆอีกมากมาย เมื่อทั้งคู่จดทะเบียนสมรส และเขาก็จะทำพินัยกรรมแบ่งทรัพย์มรดกให้เธอ และลูกชายคนเดียวของเขา ถ้า เป็นอะไรไปทุกอย่างจะได้ไม่ลำบาก ทุกคนก็ไม่ลำบาก มีแต่คนอิจฉาเธอ ที่เธอโชคดีได้แต่งงานกับมหาเศรษฐีที่รวยมาก และรักเธอมากด้วย เขารักในความดีที่เธอเป็น ไม่ได้รักที่รูปร่างลักษณะภายนอกของเธอ เขาบอกผู้หญิงสาวสวยมีมากมายทั่วโลก มัก ไม่มีความซื่อสัตย์ ไม่จริงใจ คุยไม่เกิน3ประโยคขอเงินหลอกเงิน ซึ่งเขาไม่ใช่คนโง่ที่จะ เอา ถูก หลอกด้วยเงิน หรือเขาไม่มีเวลาที่จะมาพูดคุยกับผู้หญิง เขาว่า ผู้หญิงเหล่านั้นต้องการแต่เงินหลอกเงินอย่างเดียว เขาจะมาหา เขาเลือกเธอเพราะเธอเป็นคนจริงใจพูดตรงๆไม่ได้เสแสร้งและซื่อสัตย์ เขาดูคนออกว่าใครจริงหรือไม่จริง ทุกอย่างเป็นจริงดังที่แม่พูดก่อนตาย2วัน ว่าเธอจะสบายกว่าใครๆ ด้วยแรงกตัญญูที่เธอมี สิ่งดีๆก็เข้ามาหาเธอเอง โดยเธอไม่ได้ไปวิ่งไปขวายคว้าหามัน แต่มันวิ่งมาหาเธอเอง นี่คือมหัศจรรย์แห่งแรงกตัญญู สวัสดีค่ะ